ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของอาสัญญาณโรครองช้ำเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับ ครับ คุณผู้ชมเคยไหมครับที่ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยรู้สึกปวดส้นเท้าหรือฝ่าเท้า และเมื่อก้าวเดินเนี่ยก็ทำให้ยิ่งเจ็บปวดมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่อาจจะเป็นสัญญาณเริ่มต้นของการเป็นโรครองช้ำก็เป็นได้นะครับ ลักษณะอาการปวดบริเวณฝ่าเท้าหรือส้นเท้าเนี่ยอาจวินิจฉัยแยกโรคทางระบบกล้ามเนื้อ เส้นเอ็น และกระดูกบริเวณเท้าได้หลากหลายโรคมากๆนะครับ รวมถึงอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของโรคอื่นๆ เช่นโรคกระดูกหลังเสื่อม กดทับเส้นประสาท แต่เนื่องจากโรครองช้ำเนี่ยเป็นโรคที่พบได้บ่อย โดยเฉพาะในวัยทำงานอายุ สี่สิบถึงหกสิบ ปี โดยพบในเพศหญิงได้บ่อยกว่าเพศชายเล็กน้อย เราจึงได้ยินคนพูดถึงโรคนี้กันมากนั่นเองนะครับ โรครองช้ำคืออะไร โรครองช้ำเนี่ยก็หมายถึงพังผืดใต้ฝ่าเท้าเกิดการอักเสบขึ้น ซึ่งพังผืดใต้ฝ่าเท้าคือเนื้อเยื่อพังผืดที่อยู่บริเวณใต้ฝ่าเท้า เกาะยาวจากส้นเท้ากระจายไปยึดนิ้วเท้าทั้งห้า ทำหน้าที่ในการรองรับแรงกระแทกบริเวณฝ่าเท้า รองรับอุ้งเท้าตามแนวยาวให้คงรูปเท้าปกติ รองรับน้ำหนักตัวและเป็นโครงสร้างสำคัญช่วยพยุงรูปเท้าให้เหมาะสมในช่วงจังหวะการเดินนะครับ สาเหตุและปัจจัยเสี่ยงเมื่อพังผืดใต้ฝ่าเท้าเริ่มมีการเสื่อมสภาพหรือได้รับความเสียหายจากการรับแรงกระแทกซ้ำๆหรือรับน้ำหนักจนเกิดแรงตึงตัวมากเกินไปค่อยๆสะสมจนเกิดการอักเสบขึ้นในที่สุด ปัจจัยเสี่ยงที่ส่งผลให้เกิดโรครองช้ำได้ง่ายก็คือน้ำหนักตัวเกินหรือการที่เท้าเนี่ยรับน้ำหนักเป็นเวลานานๆ เช่นผู้ที่ทำงานในลักษณะที่ต้องยืนหรือเดินทั้งวัน การสวมใส่รองเท้าที่ไม่เหมาะสม เช่นรองเท้าส้นสูง รองเท้าที่ไม่มีพื้นบุรองใต้ฝ่าเท้า การออกกำลังกายบางชนิดที่ต้องมีการกระโดดหรือกระแทกลงเท้าตลอดเวลา เช่นวิ่ง แบดมินตัน เป็นต้น รวมถึงลักษณะการทำกิจกรรมที่เปลี่ยนไปจากเดิม เช่นบางคนออกกำลังกายโดยการวิ่งเป็นปกติ แต่เพิ่มระยะทางการวิ่งขึ้น การวิ่งบนพื้นผิวที่ต่างไปจากเดิม หรือบนพื้นแข็ง ปัจจัยทางโครงสร้างร่างกาย เช่น อุ้งเท้าแบน หรือโก่งกว่าปกติ ภาวะเอ็นร้อยหวายตึง และโรคประจำตัวบางอย่าง เช่น โรคข้อสันหลังอักเสบ หรือข้ออักเสบรูมาตอยด์ อาจมีโอกาสเกิดการอักเสบบริเวณจุดเกาะเส้นเอ็นกับกระดูกได้ง่ายกว่าคนปกติ สำหรับอาการและความรุนแรงของโรค อาการหลักๆเลยก็คือจะมีอาการเจ็บปวดบริเวณส้นเท้าและลามไปที่ฝ่าเท้าได้ ลักษณะจะเป็นปวดจี๊ดๆ หรือบางคนอาจมีอาการแสบร้อนฝ่าเท้า ช่วงแรกมักมีอาการก้าวแรกหลังจากตื่นนอนตอนเช้า หรือลุกขึ้นเดินหลังจากนั่งเป็นเวลานานๆ อาการจะทุเลาลงเมื่อเดินไปสักพัก และกลับมาปวดใหม่เมื่อยืนหรือเดินนานๆในช่วงบ่ายของวัน เมื่อมีอาการมากขึ้น อาจมีอาการเจ็บปวดฝ่าเท้าตลอดเวลา หรือเมื่อมีการเคลื่อนไหวได้ สำหรับการรักษาและการดูแลตัวเองนะครับ การรักษาโรครองช้ำนั้นเนี่ยก็แบ่งเป็นสองระยะ ก็คืออาการปวดเฉียบพลันทำได้โดยพักการใช้งานเท้า โดยลดกิจกรรมการเดิน หรือใช้ไม้เท้าช่วยพยุง ประคบเย็นฝ่าเท้า บริเวณที่มีอาการปวดหรือบวมประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที สามถึงสี่ ครั้งต่อวัน หรือหลังจากยืนเดินเป็นเวลานานๆ หากมีอาการปวดมาก แพทย์อาจพิจารณารับประทานยาลดปวด ต้านการอักเสบ กลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ ร่วมกับการทำกายภาพบำบัด โดยใช้เครื่องมือทางกายภาพ เพื่อลดปวดและการอักเสบของพังผืดใต้ฝ่าเท้า อย่างไรก็ตามเนี่ย หากผู้ป่วยมีอาการปวดฝ่าเท้ารุนแรง จนมีผลกระทบต่อการเดิน หรือการใช้ชีวิตประจำวัน อาจทำการรักษาโดยการฉีดยาลดการอักเสบบริเวณพังผืดใต้เท้าโดยตรง ถ้าเป็นอาการปวดเรื้อรัง การรักษาก็ทำได้โดยการบริหารยืดพังผืดใต้ฝ่าเท้าในท่านั่ง ใช้มือข้างจับบริเวณนิ้วเท้า โดยดันนิ้วโป้งเท้ากระดกขึ้น จนฝ่าเท้ามีลักษณะอุ้งเท้าแอ่นและตึง จากนั้นใช้นิ้วหัวแม่มือนวดคลึงบริเวณที่ปวดฝ่าเท้าจนถึงส้นเบาๆ นาน สิบห้า วินาทีต่อครั้ง สามถึงห้า ครั้ง ก่อนลุกขึ้นยืนเดิน หากเป็นไปได้เนี่ยแนะนำให้แช่เท้าในน้ำอุ่น พร้อมทั้งนวดคลึงฝ่าเท้าไปด้วย จะยิ่งทำให้ประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น นอกจากนี้เนี่ยอาจประยุกต์ใช้ขวดน้ำใส่น้ำอุ่น วางแนวนอนบนพื้น แล้วใช้ฝ่าเท้ากลิ้งขวดน้ำไปมาก็ได้เช่นกัน การบริหารยืดเอ็นร้อยหวายหรือกล้ามเนื้อน่องในท่านั่ง หลังตั้งฉากกับพื้น เหยียดขาข้างที่ต้องการจะยืดไปข้างหน้า ใช้ผ้าขนหนูหรือผ้าขาวม้าคล้องใต้ฝ่าเท้าใช้มือทั้งสองข้างค่อยๆดึงชายผ้าเข้าหาตัวในลักษณะข้อเท้ากระดกขึ้นและไม่งอเข่าจนรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อน่อง ครั้งละ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีต่อครั้ง ห้า ครั้งต่อเซต สาม เซตต่อวัน ในท่ายืน ยืนหันหน้าเข้ากำแพง ห่างประมาณหนึ่งช่วงแขน โดยเอาฝ่ามือเท้าทั้งสองข้างยันกำแพงไว้ แล้วถอยเท้าข้างที่ต้องการยืดกล้ามเนื้อน่องไปข้างหลังย่อขาข้างหน้าลงช้าๆ โดยไม่งอเข่าของขาหลัง ปลายเท้าชี้ตรงไปด้านหน้าไม่เปิดส้นจนรู้สึกถึงบริเวณกล้ามเนื้อน่องของขาด้านหลังทำครั้งละ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีต่อครั้ง ห้า ครั้งต่อเซต สาม เซตต่อวัน การบริหารเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเท้าใช้นิ้วเท้าขยุ้มผ้าขนหนูผืนเล็กบนพื้น แปดถึงสิบ ครั้งต่อเซต หนึ่งถึงสอง เซตต่อวัน ต่อมานะครับการใส่อุปกรณ์พยุงส้นหรืออุ้งเท้าโดยใช้แผ่นเสริมรองเท้าที่อ่อนนุ่มหรือสวมรองเท้าที่เหมาะสมกับรูปเท้าของตนโดยแพทย์จะพิจารณาจากภาวะผิดปกติของรูปเท้าหรือผู้ที่มีความจำเป็นมีอาชีพไม่สามารถหลีกเลี่ยงการยืนหรือเดินนานๆได้โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโรครองช้ำสามารถรักษาได้โดยไม่จำเป็นต้องผ่าตัดเนื่องจากเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนเช่นการติดเชื้อการเจ็บปวดต่อเนื่องหรืออาจเกิดความเสียหายต่อประสาทรับความรู้สึกบริเวณใต้ฝ่าเท้าทำให้มีอาการชาหรือแสบร้อนบริเวณฝ่าเท้าได้การป้องกันนะครับควรจะปรับเปลี่ยนลักษณะการทำงานหรือหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ต้องยืนหรือเดินเป็นเวลานานๆร่วมกับการบริหารร่างกายโดยการยืดกล้ามเนื้อน่องและพังผืดใต้ฝ่าเท้าอย่างสม่ำเสมอและใส่รองเท้าที่กระชับพอดีไม่บีบรัดเท้าหรือหลวมเกินไปส้นไม่สูงจนเกินไปและมีแผ่นรองเท้าที่พยุงฝ่าเท้าอย่างเหมาะสม สำหรับนักวิ่งที่เป็นโรครองช้ำแล้วต้องการกลับไปออกกำลังกายโดยการวิ่งอีกครั้งได้เมื่อไหร่นั้นขึ้นอยู่กับความรุนแรงของตัวโรคเพราะการฟื้นตัวหลังการอักเสบในแต่ละบุคคลนักวิ่งบางคนสามารถเริ่มกลับไปวิ่งแม้จะยังหลงเหลืออาการปวดตึงบริเวณฝ่าเท้าอยู่เล็กน้อยได้โดยค่อยๆไต่ระดับความเร็วและระยะเวลาในการวิ่งที่ไม่ทำให้อาการเจ็บเป็นมากขึ้นรวมถึงบริเวณผิวในการวิ่งอาจเริ่มจากพื้นหญ้าลู่วิ่งสายพานแล้วค่อยเป็นพื้นผิวที่แข็งขึ้นเช่นพื้นปูนซีเมนต์ ควบคู่ไปกับการทำกายภาพบำบัดและการบริหารร่างกายเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาและเท้าร่วมกับการใส่รองเท้าสำหรับการวิ่งที่เหมาะสม ข้อสำคัญก็คืออย่าเริ่มวิ่งหลังอาการทุเลาเร็วเกินไปหนักเกินไปและความเร็วในการวิ่งมากเกินไปต้องรู้ลิมิตของตนเองนะครับควรค่อยๆเริ่มวิ่งทีละน้อยและไม่ฝืนวิ่งต่อหากมีอาการเจ็บฝ่าเท้ามากขึ้นนะครับครับจากที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับก็คงจะทำให้คุณผู้ชมได้มองเห็นภาพและเข้าใจโรครองช้ำกันได้มากขึ้นนะครับจึงควรจะหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอาการของโรครองช้ำและหากมีอาการดังกล่าวมานะครับก็ควรจะรีบไปพบแพทย์เพื่อที่จะได้หาทางรักษาได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ